ธนาคารกรุงไทยนะครับออกแคมเปญพิเศษเงินฝากนะครับเกษียณสุขใจเงินก้อนใหญ่งอกเงยนะครับเป็นเงินฝากเกษียณรับทรัพย์นะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% นะครับฝากนาน 3 ปีนะครับรับดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือนนะครับเรียกว่าให้อัตราดอกเบี้ยแบบทุกเดือนเลยนะเป็นแคมเปญพิเศษสำหรับคนวัยเกษียณนะครับอายุ 60 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์เปิดรับฝากเฉพาะบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับต้องมีการเปิดบัญชีใหม่นะครับสำหรับลูกค้า 1 ท่านนะครับสามารถเปิดได้ 1 บัญชีและชื่อบัญชีต้องเป็นบุคคลคนเดียวเท่านั้นนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 100,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 2 ล้านบาทและฝากได้เพียง 1 ครั้งระยะเวลาการฝาก 3 ปีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปีนะครับโดยลูกค้าสามารถเลือกจำนวนเงินรับคืนรายเดือนนะครับได้ดังนี้นะครับไม่รับคืน0บาทนะครับหรือรับคืนเดือนละ 1,500 บาทนะครับ 3,000 บาทนะครับ 5,000 บาท 10,000 บาท 15,000 บาท 20,000 บาทโดยลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงจำนวนเงินรับคืนรายเดือนได้ทั้งจำนวนเงินคงเหลือต้องมีเพียงพอจนครบระยะเวลาการฝากตามที่ธนาคารกำหนดนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกสิ้นเดือนนะครับเข้าบัญชีเกษียณรับทรัพย์นะครับดอกเบี้ยแบบทบต้นและจ่ายเงินคืนตามจำนวนที่ลูกค้า กำหนดนะครับเข้าบัญชีคู่โอนทุกเดือนในวันชนวันนะนั่นเองนะครับ ครบกำหนดนะครับโอนยอดเงินส่วนที่เหลือทั้งหมดเข้าบัญชีคู่โอนนะเขากำหนดคือ3ปีนะครับถอนเงินต้นก่อนครบกำหนดนะครับต้องถอนทั้งจำนวนและปิดบัญชีค่าธรรมเนียมการถอนเดือนที่1ถึง12นะครับคิดค่าธรรมเนียมเท่ากับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายไปทั้งหมดก่อนหักภาษีนะครับเดือนที่12เป็นต้นนะครับไปคิดค่าธรรมเนียมจากยอดเงินที่เปิดบัญชีในอัตรา 1% ต่อปีนะครับสำหรับลูกค้าที่อายุไม่เกิน 75 ปีและเปิดบัญชีตามจำนวนที่ธนาคารกำหนดจะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปีปีที่ 1 ของบัตรเดบิตตามประเภทที่ธนาคารกำหนดยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีนะครับของบัตรเดบิตนะครับปีที่ 2 และ 3 เฉพาะกรณีที่ลูกค้ามีอายุไม่เกินนะครับ75 ปีและรักษายอดนะครับเงินฝากเกษียณรับทรัพย์ไว้ไม่ต่ำกว่า 80% ของจำนวนที่เปิดบัญชีเงื่อนไขอื่นเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดหรือจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ 1.5% ต่อปีเลือกจำนวนเงินรับคืนรายเดือนได้นะครับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมรับบัตรเดบิตที่มีความคุ้มครองนะครับกรณีบัตรจะผูกกับบัญชีคู่โอนนะครับศูนย์เปิดบัญชีมากกว่า1ล้านบาทนะครับรับบัตร อันตราแคร์นะครับมูลค่า 699 บาทนะครับเปิดบัญชีมากกว่าหรือเท่ากับ 500,000 บาทถึง 1 ล้านบาทนะครับรับแค่มูลค่า 699 บาท ลูกค้าต้องรักษายอดเงินฝากนะครับเกษียณรับทรัพย์ไว้ได้มากกว่าหรือเท่ากับ 80% ต่อปีนะครับฟรีค่าธรรมเนียมรายปีนะครับกรณีมีบัตรอยู่แล้วฟรีค่าธรรมเนียมรายปีเปิดรับฝากได้ตั้งแต่ 16 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสำคัญนะครับของแคมเปญเงินฝากนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเกษียณสุขใจเงินก้อนใหญ่งอกเงยนะครับเงินฝากเกษียณรับทรัพย์นะครับเรียกได้ว่าคุณสามารถที่จะ เอาเงินทั้งก้อนเนี่ยนะครับมาฝากไว้กับธนาคารกรุงไทยแล้วให้ธนาคารกรุงไทยเป็นตัวช่วยในการให้นะครับเงินแบบรายเดือนคุณอย่างเช่นเราเนี่ย เราไม่ได้ใช้ทั้งก้อนทั้งหมดภายในเดือนเดียวหรอกนะครับ เราก็อาจจะใช้เงินรายเดือนเดือนละ 20,000 ใช่ไหมแต่ถ้าเรามีเงินเก็บประมาณสัก 2-3 ล้านอะไรเงี้ยก็เอา 2-3 ล้านไปฝากเอาไว้นะครับให้มันกินดอกเบี้ยแล้วก็ให้ทางธนาคารเนี่ยจ่ายเงิน รายเดือนที่เราจำเป็นจะต้องใช้จริงๆอย่างเช่นเดือนละ 20,000 ก็ให้เขาโอนมา 20,000 เพื่อเอามาใช้จ่ายในขณะที่เงินส่วนใหญ่มันก็จะทำการงอกเงยให้อัตราดอกเบี้ย เอาไว้นะครับประคับประคองนะครับบัญชีเอาไว้อยู่นะเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการจัดสรรนะครับวิธีการ ฝากเงินนะครับแล้วก็ให้เงินได้ทำงานนะครับในอัตรา เสี่ยงต่ำนะครับเพราะเงินฝากเนี่ยอัตราเสี่ยงต่ำมากนะครับแล้วก็ได้รับความคุ้มครองจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอยู่ที่1ล้านบาทในกรณีถ้าเกิดเหตุอุบัติเหตุที่ทำให้ธนาคารนะครับมันเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับแต่มันไม่ได้ง่ายถึงขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่า ทาง ทุกธนาคารหรือสถาบันทางการเงินผ่านปี 40 มาแล้วแล้วก็มีบทเรียนจากปี 40 ทำให้รักษาเงินต้นนะครับค่อนข้างดีในทุกธนาคารนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด1บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง1อุปกรณ์ต่อ1ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ